ก็สบายดีตอนเช้าๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ตื่นมาก็ ก็เช้าเติบพี่น้องเนาะเฮาสิมาเก็บเครื่องแต่ว่าตะกี้บ่ได้เกียมดอกเบนจามินลูกชายบ่ให้เกียมพี่น้อง โอ้ย อ่าพี่น้อง ก็คือ ก่อนหน้านี้เนาะ สองสาม มื้อครูคิวได้รับแจ้งจากอ่า จากหมู่ครูเนาะเพิ่นแจ้งมาว่า อ่า มีสถานที่แห่งหนึ่งหรือว่าอีกเมืองหนึ่งนะที่เพิ่นอยากให้ครูคิวกับอ่าเบาลี่ไป คืออยากไปอยากพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง สภาพการเป็นอยู่ของบรรดาพ่อแม่พี่น้องนะพี่น้องเพราะว่าแถวนั้นนี่ค่อนข้างที่ มี อ่าประชาชนที่ยังขาดแคลนหลายซึ่งมันหลายกว่าที่ครูคิวกับเบาลี่เคยถ่ายมาเนาะอ่าคืออันนี้คือหมู่เพื่อนนั่นแจ้งมาจั่งซั้น ก็เลยพากันตัดสินใจว่าสิลองพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งนำกัน ไปเบิ่งนำกัน ว่า พวกเพิ่นเป็นคือจั่งใดแล้วก็พวกเราสามารถช่วยเหลือเพิ่นได้จั่งใดแด่หั้นนะพี่น้องเนาะสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งอ่า ฝากติดตามนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เลยตื่นมาอ่าเตรียมเครื่องพี่น้องเนาะเราสิพับเครื่องนะพี่น้องใส่กระเป๋า กระเป๋าตัวนี้ก็ซิป ซิปก็บ่ค่อยโอเคปานใดเนาะพี่น้อง เราจะไปดำรงชีวิตอยู่ที่นั่นก็ตามที่ร่วมกันก็ประมาณอยู่ ประมาณอยู่อาทิตย์หนึ่งนะพี่น้องประมาณอาทิตย์หนึ่งลองเบิ่งพี่น้องเนาะลองเบิ่งแต่ครูคิวสิบ่บอกเธอว่าเป็นสถานที่แห่งใดเอาไว้ไปฮอดพุ่นแล้วก็ จัง จังบอกพี่น้องอีกเทื่อนึงเนาะว่าเป็นสถานที่แห่งใดพี่น้อง <laughs> ก็สำหรับเครื่องของครูคิวพี่น้องก็สิสิบ่เน้นเอาไปหลายเนาะพี่น้องเนาะเอาไปประมาณชุดสองสามชุดนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าอันบ่แม่นสิไปซื้อใหม่ดอกพี่น้องเราจะบ่เน้นซื้อเนาะเราจะเน้นซักหลายกว่าพี่น้อง เสื้อสั้นเนาะเสื้อสั้นก็ประมาณสามตัวพี่น้อง แต่ว่าก็ต้องได้ซักทุกมื้อเด้พี่น้องเพราะว่าเราบ่มีอันกระเป๋าใหญ่พี่น้องเรามีกระเป๋าน้อยใบน้อยๆ อื้อหือพี่น้อง ก็ พับถาเบาลี่นะพี่น้องเนาะ เบาลี่จะมาหาเราเลยแหละพี่น้อง เบาลี่จะมาหาเราเออพอดีเบาลี่โทรมาพี่น้องเดี๋ยวรับสายก่อนเนาะ จักไปฮอดไสเราบ่จัก แล้วพบกันอยู่ที่หนทางนะพี่น้องเนาะอันระหว่างทางก็มีบางบ่อนที่ว่าหยุดพักเช้ากินข้าวกินน้ำก็สิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันแล้วก็ไปฮอดพุ่นไปเบิ่งว่า จักใช้เวลาอ่าประมาณเท่าใดนะพี่น้องเนาะมันจังจะฮอดบ่อนเป้าหมายเราหั้นนะไปฮอดพุ่นแล้วผมคิวจักสิบอกว่าเป็นสถานที่แห่งใดพี่น้องเดี๋ยวรับสายเบาลี่ก่อน ก็โอเคเนาะพี่น้องเฮาก็เดินทางมาระยะหนึ่งพี่น้องประมาณอยู่สองชั่วโมงพี่น้องเนาะ ก็ พักผ่อนกินลมชมวิวหน่อยหนึงพี่น้อง วิวทิวทัศน์แบบนี้มีหลายพี่น้องเนาะตามเส้นทางคือ ถ้ามาตอนเช้าหรือว่ามาตอนแลงๆนี่น่าจะงามกว่านี้พี่น้องพูดเห็นบ่พี่น้องพูดนี่แม่นป่าไม้ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะคือแม่นเบิดนะพี่น้อง อ้อมรอบสามสิบองศานี่นะพี่น้องเนาะ ไม้คือป่าไม้แบบบ่เคยบ่เคยถูกตัดบ่เคยถูกทางจักเทื่อนะพี่น้อง อากาศเย็นสดชื่นเลยพี่น้อง บ่มีบ้านคนเลยพี่น้องเห็นแต่สายไฟนี่ เดิมทีอันนี้แม่นอันเส้นทางที่จีนมาแปลงมาเฮ็ดอันเขื่อนเนาะ
เขาเจ้าแปลงมา
เป็นจังได๋เส้นทางนี่คักบ่
<laughs> พอทางปูยางนี่ก็คักอยู่แต่ว่ามันหักโค้งเนาะ
แม่นทางทางมันน้อยเนาะ
โค้ง เอ่อทางน้อย
นะพี่น้องว่าแม่พี่น้องทางมันน้อยเฮาเบิ่งทางหน้าบ่เห็นน่ะเฮาก็เล็งไว้บ่ได้พี่น้อง แล้วก็ครูคิวก็ใส่มือเดียวจับได้พี่น้องก็สิได้จับภาพบางบอนให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งซื่อๆเนาะเพราะว่าจับมือเดียวมันบ่ค่อยถนัดปานใดพี่น้องก็จะได้เห็นหน่อยนึงนะพี่น้องเนาะเห็นบางสวนบางบอนที่บนใดที่เบาลี่ผ่อนคันเร่งก็สิได้เห็นพี่น้อง <laughs> บนใดที่เบาลี่สปีดก็สิบ่ได้เห็นนั่นแหละพี่น้องนะพักผ่อนกินลมชมวิวเนาะพี่น้องเบิ่งไหมว้า พี่น้อง ตกนี่นี่ถือว่าบ่รอดเลย ใช่ป่ะ
อากาศแบบนี้คือมาพักผ่อนเนาะ
ใช่ป่ะคักอีนี้เนาะ
คักครับ
มื้อหน้ามากินข้าวปลาใช่ป่ะเจ้า
เดียว
พุ่นลงไปกลกลหวย <laughs> เอ่อ กาพี่น้องติดตามการเดินทางของพวกเราได้เนาะพี่น้องเนาะปัจจุบันคือน่าจะครึ่งทางแล้วแหละพี่น้อง เราเดินทางมาสองชั่วโมง ถ้าเล็งไปคือเบาลี่เนาะประมาณแปดสิบนี่ อีกประมาณสองชั่วโมงก็น่าจะฮอดจุดหมายปลายทางพี่น้องนี่
คักเนาะพี่น้องเนาะโอ้พี่น้อง มาเส้นทางสายนี้เราสบายหูสบายตาสบายคิงสบายใจขนาดพี่น้อง พี่น้องถ้าบ่แม่นตอนมัน ร้อนนี่พี่น้อง แถวพุ่นนี่พี่น้องเนาะเราจะเห็นดีกว่านี้พี่น้องถ้าเป็นตอนแลงหรือว่าแม่นล่ะพี่น้องถ้าเป็นตอนแลงนี่ เห็นดีกว่านี้พี่น้องแต่นี่มันร้อนโพดพี่น้อง เราจะเห็นเป็นสีมัวๆนะพี่น้องเนาะ อีกอย่างก็กล้องเราบ่ค่อยโอเคปานใดเด้อพี่น้อง <laughs> พี่น้องเส้นทางเนาะอ่า โอ้ โอ้เมื่อยตำนานเนาะ โอเคพี่น้องเฮาก็ได้เดินทางมาฮอดทางแยกแล้วพี่น้อง ตัวที่เฮามาเนี่ยเป็นเส้นทางน้อยเขาไปเขื่อนนะพี่น้องเนาะ ตามที่ชาวบ้านบอกว่าประมาณสามสิบกว่ากิโลเฮามาแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเท่าใดใช้เวลาโดนเติบพี่น้องเกือบฮอดชั่วโมงพี่น้อง นี่แม่น ใช่พี่น้อง ตอนนั้นเขาเจ้าติดป้ายพี่น้องแต่ว่าอันเดี๋ยวนี้เขาเจ้าน่าจะไปบูรณะขึ้นมาแหละบ่เห็นหยังเนาะ ป้ายเขาเขาเขื่อนน้ำท่า นี่พี่น้อง เขื่อนน้ำเขื่อนไฟฟ้าน้ำท่าพี่น้องเอ้ย สามสิบเจ็ดกิโลเลยเชียว เออสี่สิบเจ็ดอ่ะรู้ไหมสามเนาะ นั่นคือทางไปร่มทายพี่น้องเนาะ พี่น้อง เส้นทาง อาร์ สาม พี่น้องเนี่ยเส้นทาง อาร์ สาม เราจะเดินทางไปนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่า เราจะเดินทางไปนี้บุคคว่าจะใส่เวลาอีกประมาณเท่าใดเดี๋ยวไปหอดบอนพักเราเราก็สิมารายงานพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็น่าจะบ่ได้อัดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเพราะว่าทางเส้นนี้เป็นเส้นทางใหญ่พี่น้อง รถบรรทุกเขาเจ้าจะไปมาตลอดเนาะเราบ่กล้าจับมือเดียวพี่น้อง เอาไว้ไปหอดเส้นทางน้อยแล้วก็ค่อย นั่นเนาะพี่น้องค่อยเบิ่งนำกันพี่น้องนะก็เส้นทางประมาณนี้พี่น้องนี่เส้นทางเนาะนี่ อ่าเส้นทาง อาร์ สาม แต่แล้วนี่เราเปลี่ยนเส้นทางแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่าจากเส้นทางใหญ่เรา ใส่เวลาขี่รถมาอยู่สามสิบนาทีพี่น้อง สามสิบปลายกิโลพี่น้องตอนนี้เราก็ เริ่มเข้าเส้นทางน้อยอีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะก็เป็นเส้นทางประมาณนี้พี่น้อง
ก็ถือว่าพวกเราสองคนได้เดินทางมาฮอดที่จุดหมายปลายทางแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็คือห้องนี่แหละพี่น้องจุดหมายปลายทาง <laughs> ก็เราเดินทางมาพี่น้องทำอิฐว่าเปิดคลิปว่าสิมาแต่เช้าๆนะพี่น้องพอดีเบาลี่โทรมาว่าบ่ทันเบาลี่คาเวียกหน่อยหนึงก็เลยได้ออกมาตอน สิบสองโมงหนึ่งโมงเนาะ
หนึ่งโมง
พี่น้องออกจากบ้านครูคิวมาหนึ่งโมงตอนตอนเย็นนี่แหละแล้วพอดีเรามาฮอดบ่อนนี้เลยก็คือจักโมงครับตะกี้เกือบค่ำพอดีหกโมงเบิ่งหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกป้าโทรหาชั่วโมงพี่น้องแต่ว่าคันถ้าไล่เป็นระยะทางแบบอันบ่ได้พักบ่ได้ผ่อนเลยแบบมาเลยน่าจะประมาณสี่ชั่วโมงเนาะ
หกโมง หกโมงนี่แหละ แม่น
พอดีเราก็พักนั้นพักนี้เห็นหยังก็อยากเบิ่งอยากชมไปจังนะพี่น้องว้าววิวคักอีหลีเนาะ
ถ่ายรูปมานำทาง
สุดยอด ถ่ายรูปมาตามทางแต่ว่าเส้นทางนี่ก็หักสมบุกสมบันคือพี่น้องมันจะมีทางหลายแบบเนาะลีเนาะ
แม่น
พี่น้องมันมีทางแบบเด้ออ่าเริ่มจากเบาลี่ก่อนเพราะว่าอันบ้านของอ่าครูคิวหันจะอยู่ก่อนเด้แล้วเบาลี่จะอยู่พูนอยู่ตรงเมืองพุ่นเบาลี่จะเดินทางมาหาครูคิวซึ่งใส่เส้นทางแบบอธิบายด้วยเส้นทางเป็นจังได
ทำอิฐก็เป็นทางยาง
อ่าทางปูยางเนาะ
แม่นทางต่อมาก็เป็นทางปูดิน
อ่า
นะจะเป็นฝุ่นต่อมากับ
ครับ เข้ามาบ้านเฮา
ปูอันแม่นหินเอ่อปูมักมักหินมักมักดาน
อ่าปูเมืองหินพี่น้องเบาลี่ผ่านสามเส้นทางเรามาฮอดบ้านครูคิวซึ่งใช้เวลาประมาณสี่สิบนาทีเนาะ
แม่นละ
มาฮอดบ้านครูคิวปึ๊บพวกเราสองคนก็ได้พากันออกมาออกมาปึ๊บก็คือผ่านเส้นทางกันสีแดงๆคือ อ่ารถของเบาลี่เกาะอันนั้น <laughs> เกาะทุกอย่างมาเนาะพี่น้องเนาะนั่นคือเส้นทางที่หนึ่งแล้วก็มาผ่านแม่น้ำหลังจากนั้นแล้วก็มาผ่าน อ่ามาฮอดเส้นทางปูยางแต่เป็นเส้นทางปูยางที่ขนาดน้อยพี่น้องแต่มันก็คักได้พี่น้องเนาะแต่มันคดอีหลีพี่น้องมันคดคือกับแค่สองนี่มันคือเลี้ยวเราเอ่อเลี้ยวบางผีบ่เห็นหั่นน่ะเราต้อง
แม่น
เล็งไว้ก็บ่ได้เราต้องได้พรนะพี่น้องเนาะต้องได้พรเล็งไปนิดนึงก็ต้องได้พรหั่นน่ะพี่น้องซึ่งเฮ็ดให้เบรกของเบาลี่หมดอีหลีพี่น้อง แล้วก็หลังจากอ่าตัวนี้นี่เราใช้เวลาอยู่อ่า ทางดินแดงที่ออกจากบ้านครูคิวมาฮอดทางปูยางนี่ใช้เวลาอยู่เกือบฮอดชั่วโมงเนาะ
แม่น
เกือบฮอดชั่วโมงแล้วก็มาฮอดทางปูยางน้อยก่อนที่มาฮอดทางปูยางตัวใหญ่หั่น อาร์ สาม หั่นมันใช้เวลากะ สี่สิบกว่านาทีพี่น้อง
เกือบ
สี่สิบกว่านาที
เกือบชั่วโมงเนาะ
อ่าเกือบชั่วโมงแล้วก็ตัวทางใหญ่เราบ่ได้รีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเพราะว่ามีมีรถหลายเด้ ก็อันนั้นนี่ใช้เวลาสามสิบนาทีติ
แม่นละสามสิบปลายนาที
พี่น้อง สามสิบปลายนาทีน้อยหนึ่ง
อืม
หลังจากหมดทางใหญ่แล้วมีทางแบะเข้ามาทางขวามือคือเป็นทางอ่ะเริ่มละเริ่มเป็นทางแบบบอนใดเป็นบานคนกับปูยางบอนใด เป็นอ่าปลาเป็นภูกับปูนขี้แฮไปพี่น้องจนมาฮอดอยู่พี่พี่น้องเนาะคือเราเดินทางมาใช้เวลาอยู่ ห้าชั่วโมงพี่น้องห้าชั่วโมงหาก็กินข้าวอาบน้ำแล้วกินข้าวมาพักผ่อนพี่น้องนะปัจจุบันเราก็อยู่ อัน ไม่ยังก็คือ
บ้านพัก
บ้านพักพี่น้องเนาะเป็นเป็นบ้านพักบ่เดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งว่ามีหยังแด่ซึ่ง หมดสถานที่บ่อนที่เฮามาพักอยู่นี่นี่พี่น้องหมดบ้านหมดอันเขตนี้หั้นนะมีบ้านพักอยู่สองบ่อน แล้วบ่อนหนึ่งหั้นพวกเราไปเบิ่งแล้วคือมันบ่มีบ่อนรถไว้เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดเป็นยกพื้นอยู่พุ่นแหละอยู่แคมป์ป่าพุ่นแหละถ้าไปพักก็น่าจะนอนฟังก็น่าจะนอนบ่หลับดีปานใด
อืม
เพราะว่ากูคิวเป็นคนย้านย้านความมืดย้านแบบนอนเมื่อคืนเนาะมีป่ามีหยังอยู่ข้างๆหั้นนะย้านก็เลยพาเบาลี่มานอนอยู่อันนี้มันกลางบ้านเลย กลางบ้านก็ มีแต่บ่อนเดียวนี่พี่น้องเนาะหมดบ้านหมดเขตนี่มีบ้านพักอยู่สองอัน คืนละได้แล้วครับ
อืม เจ็ดสิบพัน
คืนหนึ่งเจ็ดสิบพันกีบพี่น้องเป็นเงินไทยอ่ะพอดีสองร้อยบาทพี่น้องเนาะคืนละสองร้อยบาทก็
สองร้อยบาทสองร้อยบาทเนาะ
อันถ้าจะอยู่ดนก็อย่างบ่มีเงินจ่ายก็เลยแชร์กันอยู่ห้องเดียวกันพี่น้องเนาะอยู่ห้องเดียวกันนะพี่น้อง
แม่นแหละ
นอนพัดเสื้อคนละตัวบ่เดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งก็สำหรับบ้านที่เราอยู่ปัจจุบันเนาะเป็นบ้าน บ้านนั่นเนาะ
บ้านห้วยทองบ่
บ้านห้วยดอก
อืม
อ่าพี่น้องบ้านห้วยดอกทองพี่น้อง
ห้วยดอกทองเนาะ
มันมีหลายๆบ้านอยู่ติดกันเขตนี้เขาจะเอิ้นเป็นเขตพิเศษนำอยู่พี่น้อง
อ๋อ
ซึ่งมันขึ้นกับ ขึ้นกับเมืองเมืองด้วยขึ้นกับเมืองห้วยทราย
เมือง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 
เมืองเมืองเนาะ
แม่น
มันขึ้นกับเมืองเมืองพี่น้อง ซึ่งแยกออกจากเมืองห้วยทรายมาก็ หลายกิโลเติบได้พี่น้อง จะกิโลหามาแต่กี้
ประมาณสามปลายสามสิบนี่นะ
เนาะ สาวปลายหรือว่าสามสิบกิโลนี่แหละพี่น้อง
ประมาณนั้น
อ่าเป็นเขตเมืองเมืองเนาะเมืองเมืองก็เป็นอีกเมืองนึงขึ้นกับแขวงบ่อแก้วนี่แหละพี่น้อง มันเป็นจังซี่นะพี่น้องคือเอาอันเบิ่งอันมือของกูคิวซะเนาะคือเมืองของกูคิวอยู่พี่พี่น้องอ่าเมืองพาวดมแล้วก็เมืองห้วยทรายอยู่แถวนี้แหละแล้วเมืองเมืองอยู่พี่พี่น้อง อ่าครูคิวออกจากพาวดมมาขามเมืองห้วยทรายมาพี่พี่น้องเดี๋ยวนี้ครูคิวอยู่ประมาณนี้แหละ เนาะประมาณนี้แหละพี่น้องก็บ่มีแผนที่ให้เบิ่งอันนี้มันบ้านห้วยดอกทองก็เฮาจะได้ใช้ชีวิตอยู่ บ้านนี้อยู่แถวๆนี้ก็ เอาแต่ว่าพี่น้องอ่าเวลา เฮาก็กำหนดบ่ได้เนาะ
แม่น
เอาเอาแต่ว่าเวียกงานเฮาเดินแม่นแล่นสะดวกบ่พี่น้องเฮาก็สิอยู่ดนหน่อยนึงเนาะ อ่าจุดประสงค์ที่มาในมื้อนี้ให้เบาลี่เป็นคนเว้าซะพี่น้องเนาะจุดประสงค์ที่พวกเราพากันมาเนี่ยนะพี่น้องเป็นหยังเฮาจึงมานะพี่น้องเนาะ เบาลี่
บ่แม่น
ได้พี่น้องพอดี
จุดประสงค์เดียวกันนะพี่น้องเนาะ
แม่นๆจุดประสงค์เดียวกัน
ก็คือให้ทางครูคิวเว้าซะเพราะว่าเพิ่นก็ อ่า
อ่าคือว่าขึ้นคือว่าขึ้นเสียงนะ
สร้าง สร้างเว้ากว่าบาลีแด่หั้นนะ
บ่ เออ เอาจังซี่ซะพี่น้องอัน
ก็จุดประสงค์เดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ
เบาลี่ให้เกียรติครูคิวก็พอดีพวกเราก็จุดประสงค์เดียวกันนี่แหละอ่า
เจ้า
พอดีพวกเราสองคนก็เป็นหมู่กันแล้วก็เฮ็ดช่อง YouTube แบบคอนเทนต์คล้ายๆกันนะพี่น้องเนาะคันสิเว้าไปช่วงนี้พวกเราก็เฮ็ดแบบพ่อแม่พี่อ่าเป็นสะพานบุญซะเนาะเป็นเป็นสะพานบุญให้กับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศบ่อยู่ในประเทศบ่ที่เพิ่นอยากเฮ็ดบุญแต่ว่าเพิ่นบ่มีสถานที่เฮ็ดเพิ่นก็เลยฝากพวกเรามาเฮ็ดนะพี่น้องก็เลยได้บุญร่วมๆกันนี่แหละ
โดยโดย
อ่าพวกเราได้รับข่าวสารจาก เอฟ ซี พี่น้องเนาะ เอฟ ซี คนลาวนี่แหละเพิ่นได้แจ้งมาว่าอยู่เขตนี้เขตที่พวกเรามาฮอดปัจจุบันนี้ อ่าเพิ่นอยากให้เรามาเบิ่งแล้วก็อยากให้พวกเรามาช่วยเหลือเท่าที่พวกเราจะช่วยได้
เนาะก็เลยฝากคลิปนี้ถึงบรรดาพ่อแม่พี่น้องก่อนที่พวกเขาจะไปเฮ็ดตัวนั้น เพราะว่าอ่าพวกเขาก็เดินทางมาฮอดปัจจุบันนี้ก็เขาบ่ฮู้จักไผเทื่อพี่น้องเนาะก็เลยอ่าฝากคลิปนี้ถึงบรรดาพ่อแม่พี่น้องก่อนนะถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดหากอยากอ่าเฮ็ดบุญหากอยากแบบอ่าตัวอย่างมาไปเจอครอบครัวนี่อ่าทุกข์ยาก หรือว่าขัดสนแล้วหากอยากช่วยแบบเป็นเบื้องต้นก่อนนะพี่น้องก็สามารถอ่าติดต่อทางครูคิวหรือว่าติดต่อทางเปาลี่มาเลยก็ได้พี่น้องเนาะซึ่งพวกเขาก็สิไปเลาะตามที่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นได้แจ้งมา ก็มื้ออื่นก็พุ่นแหละพี่น้องจากนี้ไปก็ประมาณอยู่ สาม สี่สิบ กิโลเพิ่นว่า เขาก็สิขี่รถจักรออกไปออกไปนอกเมืองพุ่นแหละเนาะ
แม่น
สามสี่สิบ กิโลแล้วเป็นจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามคลิปนะพี่น้องเนาะ
อืม
ว่าจะเป็นจังใดว่าบ้านเมืองเพิ่นจะเป็นจังใดเขาเจ้าจะทุกข์ยากหรือว่าเขาเจ้าจะอ่าพอมีอยู่มีกินจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจ
เนาะก็ ก็ฝากให้พี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนเนาะเนาะอ่าซอกช่วยเหลือผู้ที่ขาดแคลนผู้ที่ทุกข์จนนะเนาะพอให้เพิ่นประทานชีวิตไปวันๆเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าลืมฝากติดตามแล้วก็ให้กำลังใจสองคนเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
โดยพี่น้องเอาเป็นว่าเดี๋ยวก่อนสิปิดคลิปครูคิวสิรีวิวบ่อนอยู่บ่อนกินให้เบิ่งหน่อยหนึงนะพี่น้องเนาะให้เบิ่งหน่อยหนึงอ่าเป็นบ้านพักแห่งเดียวที่อยู่ติดกับเส้นทางพี่น้องอยู่กับเส้นทางพ่อแม่พี่น้องไกลไปไกลมาสามารถมาพักเซาได้คืนนึง เจ็ดสิบพันกีบพี่น้องเนาะห้องน้ำนอกพี่น้องห้องน้ำนอกเดี๋ยวเอากองหน้าเลยนี่นี่เป็นอัน บ่อนนอนพี่น้องนี่บ่อนนอนจะมีซองซองเสือเนาะก็เลือกเอารถนอนเสือได้ บ่แน่ใจว่าเด็กมาสินอนนำกันบ่หนาว แต่พี่น้องห้องประมาณสามเมตรคูณสามเมตรพี่น้องนี่นี่ ก็จะมีโต๊ะตัวหนึ่ง โต๊ะตัวหนึ่งเอาไปยองยองเครื่องยองของพี่น้องเนาะสากไฟ แต่มีซองซองตาพี่น้องก็มีพัดลมนี่พี่น้อง พัดลม ทางเทิงเพดานก็จะมีดอกไฟหนึ่งดอกนะพี่น้อง ประมาณนี้ ทางบุมกับ ปูกะโลพี่น้องเนาะปูกะโลตู้นี่มัน อ่าเขาจะเอาไว้สิเนาะเขาเอายองเครื่องยองหยังนะพี่น้องกระเป๋าคนละใบซื่อๆแต่บ่มีหยังไรเนาะนอนก็นอนจังซี่แหละพี่น้อง อ่า อ่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือบอนอยู่บอนกินก็น่าจะอยู่อ่าลายมือหรือว่าน้อยมือก็ขึ้นกับอ่าที่พวกเราจะไป อันเบิ่งมันนะพ่อแม่พี่น้องผู้ที่เพิ่นแจ้งมานะถ้าหากพวกเพิ่นน่ะขาดแคลนขัดสนอะไรพวกเราก็จะได้อยู่โดนหน่อยนึง เอาเป็นว่า พบกันไหมในคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เบาลี่ก็สิอยากนอนไปแล้วเจ็บหัวกูคิดก็เจ็บหัวโอ้เดินทางมาไกลพี่น้องเราพบกันเนาะขอให้หมดสุขสุขคนอ่าจงมีแต่ชีวิตที่สุขสงบปราศจากโรคภัยไข้เจ็บพี่น้อง สบายดี
สบายดีพี่น้อง